แชร์สักเล็กน้อยครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านโชคดีมากเลยนะครับที่มาพบธุรกิจตัวนี้นะครับ ที่จริงแล้วผมเนี่ย ไปกดเพื่อจะซื้อรถคราววันนะครับผมต้องการซื้อรถคราววัน โตโยต้ารุ่นเก่านะครับแต่ไปเจอคราวนะครับพอไปเจอคราวผมก็สนใจผมก็โหลดดูใน Google นะครับดูว่าประวัติความเป็นมายังไง เออไปยังไงมายังไง นะครับ ผมก็ search หานะครับ ผมไม่มีผู้แนะนำเลยทีแรกนะครับพอดีเจอน้องน้องวีไปที่โรงพักนะครับ เเขาไปติดต่อราชการที่โรงพักผมก็เลยถามว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ บอกคราววัน ผมได้โอกาสทันทีผมสมัครทันทีเลยครับ แล้วผมลงรหัสทั้งครอบครัวเลยครับทั้ง เอ่อทั้งลูกทั้งหลานผมใส่หมดเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเอ่อรวมทั้งลูกทั้งหลานเนี่ยร่วมสองล้านรหัสได้แล้วมั้งครับมันไหลมาทั้งวันทั้งคืนนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นไปได้นะครับผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อตรงนี้นะครับ ก็เลยว่าจะฝากทุกท่านนะครับ ท่านมาถูกทางแล้วนะครับ นะครับ มาวันนี้ใครที่ยังไม่สมัครนะครับ มอบอีเมลนะครับใครที่ยังไม่มีก็ สร้างอีเมลขึ้นมานะครับบอกชื่อที่อยู่เขาสมัครเลยนะครับ เชื่อผมเถอะครับ ผมว่าผมเนี่ยคิดมากกว่าท่านนะครับ การศึกษาผมก็ไม่น้อยนะครับปริญญาโททางด้านกฎหมายมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผมยิ่งคิดว่ามากกว่าท่านอยู่แล้วนะครับ นะครับจงเชื่อนะครับแล้วก็ให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มารวยด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับ